พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
คอนเทนต์ของอสมท ในที่เปิดตัวในวันนี้เนี่ยเราวางพื้นฐานไว้สัก 2-3 ปีแล้วนะครับ โดยการรวบรวมคอนเทนต์ที่มีอยู่นะครับ แล้วก็ business ที่มีอยู่เนี่ยที่กระจัดกระจายเนี่ยให้มาเป็นตัวที่เป็นโฟกัสไปทิศทางเดียวกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะเห็นได้ว่าเราจะมี 3 ส่วน คือ 1 เรื่องคอนเทนต์คอนเทนต์เนี่ยบางอย่างเป็นคอนเทนต์ที่เป็นของเดิมนะครับ แต่พัฒนาให้ลงในระบบของออนไลน์มากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันในคอนเทนต์ก็สร้างคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่ตอบสนองกับความต้องการของผู้บริโภค แล้วก็ผู้ซื้อนะครับในตลาดนะครับ ส่วนที่2เนี่ยเราเรียกว่าจากคอนเทนต์เนี่ยบางอย่างอาจจะเป็นข่าวและเป็นสาระนะครับ เราขยับขึ้นไปเป็นเรื่องของ entertainment เพราะคิดว่า entertainment เนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจของคนไทย แล้วก็คนทั่วโลกมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเห็นได้ว่าในแพลตฟอร์มของ entertainment เช่น WAM Nine Entertain เนี่ยเรามีการปรับปรุงพัฒนานะครับในเรื่องของ infrastructure ในเรื่องของโปรแกรม ในเรื่องของ license เพิ่มขึ้น แล้วก็หาไอดอลหรืออินฟลูเอนเซอร์เข้ามาเพิ่มด้วยนะครับ ส่วนที่3เนี่ยเราเรียกว่าเป็น Digital Solution หมายถึงว่าแพลตฟอร์มที่มีอยู่ในท้องตลาดเนี่ยเราได้วิเคราะห์กันมาแล้วว่า เราจะมีทางแทรกเข้าไปในตลาดได้ยังไงบ้างนะครับ แล้วแก้ปัญหากับคนที่อยู่ในโซเชียลยังไงบ้าง ถ้าเราจะเปรียบก็เหมือนเปรียบเหมือนน้ำเมื่อน้ำผ่านทางเข้าไปเนี่ย Data ที่มากับน้ำเนี่ยถ้าเราจะสามารถกักเก็บไว้ได้เนี่ยก็สามารถจะมาใช้ประโยชน์ในเชิงของอื่นๆได้ทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้น Data ที่เราทำอยู่เนี่ยก็มาอยู่ในตัว Digital Solution ซึ่งจะทำให้เราสามารถที่จะมีเป็นฝายหรืออ่างเก็บน้ำเล็กๆ ในการที่จะตอบสนองกับความต้องการของผู้บริโภคได้ เช่น The Master เป็นเรื่องของ e-learning เล็กๆนะครับ The Shot ก็คือคนที่เป็นช่างภาพอิสระ คนที่เป็นช่างวิดีโออิสระ หรือเป็น graphic designer คุณสามารถมาฝากร้านมาฝากไอเดียอยู่ที่นี่ แล้วคุณก็สามารถได้รับเงินเป็น revenue sharing ได้นะครับ ตัวแพลตฟอร์มอย่างหนึ่งที่เราแปลงสภาพมาก็คือ Backbone นะครับ Backbone เนี่ยคอนเซ็ปต์ก็คือว่าเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของตัว Variety นะครับในการที่ทำให้คนเนี่ยไม่ใช่ดูข่าวอย่างเดียว คุณอาจจะได้เห็นข้อมูลในเชิงของความหลากหลาย ความเก่าแก่ ของรายการที่ตำนานเป็นคอนเทนต์ตำนาน หรือ Mastermind พวกนี้นั้นจะเห็นว่าทั้ง 3 ส่วนคือ Content Entertainment แล้วก็ Digital Solution เนี่ยเราสามารถจะไปด้วยกันได้ มันเหมือนกับสามเหลี่ยมเป็นปริซึมและพีระมิดในการที่จะขับเคลื่อนไปได้ในทุกทาง แล้วถามว่าแล้วผู้ซื้อหรือผู้ขายจะเข้ามาอยู่ได้ยังไง คุณสามารถที่จะดูฟรีก็ได้นะครับ เข้ามา engage ก็ได้ เข้ามาในเรื่องของเป็น subscribe ก็ได้นะครับ ส่วนที่ advertiser เมื่อมี Data เข้ามา มี user เข้ามาเยอะๆเนี่ยก็สามารถที่จะไปเลือกสรรได้ว่าคุณจะเข้าหา target เอาสินค้าของคุณเนี่ยเข้าไปหา target group ตรงไหนได้บ้างนะครับเรามองในเรื่องของ Prism Business แบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์ความต้องการได้ แต่ ใน journey ที่เราเปิดตัวในวันนี้เนี่ยจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปหรือเส้นทางที่เราผ่านไปเนี่ยมันอาจจะมีตัวของเทคโนโลยีใหม่ๆมีอาจจะมี Content ใหม่ๆ ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนในแพลตฟอร์มนั้นได้ แต่ concept ที่แข็งแรงคือพื้นฐานเนี่ยก็คือ Content Entertainment กับ Digital Solution เนี่ยยังคงอยู่ครับ
เรามองเลยทุกกลุ่มช่วงวัยด้วย
ใช่ครับ ถ้าเรามองดูเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ตัว Little Yak เป็นกลุ่มของแม่และเด็กนะซึ่งยังไม่เคยมีแพลตฟอร์มอย่างนี้มาก่อนนะครับ ก็จะไปทดแทนในสิ่งที่ขาดหายไปของสังคมที่ไม่ค่อยมีเวลาเลี้ยงดูบุตรนะฮะสักเท่าไหร่ แล้วก็คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือว่าครอบครัวพวกนี้ก็จะสามารถที่เข้ามาข้อมูลตรงนี้ได้โตขึ้นมาหน่อยก็จะมีคุณสามารถจะเข้าไป access ของในแอปพลิเคชันใหม่ๆ คุณจะสามารถเห็นอินฟลูเอนเซอร์ของดารา หรือว่าดีเจของวิทยุก็ได้นะครับ หรือว่าจะเข้าไปสู่ Music and Art ก็จะเป็นเรื่องของแวม จากนั้นเนี่ยถ้าจะแยกสาขาเข้าไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจ เช่น The Master หรือการใฝ่หาความรู้การท่องเที่ยว หรือจะเป็นเรื่องของการ หางานของแพลตฟอร์มแรงใจก็จะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีตัวเชื่อม ในการสอดประสานด้วยกันทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่ง ซึ่งเราคิดว่ามันคือการเดินทางครั้งใหม่ของอสมทที่จะขับเคลื่อนให้ดูความทันสมัยมากขึ้น โดยใช้เทคโนโลยีแล้วก็ทีมงานที่เราเตรียมพร้อมมาประมาณ 2 ปีแล้วครับ
แล้วแพลตฟอร์มแบบเช่นสำนักข่าวไทยค่ะที่บอกว่ามีการพลิกโฉมให้สู่ ออนไลน์มากยิ่งขึ้นแล้วก็ร่วมกับสำนักข่าวต่างชาติ
ปกติเนี่ยสำนักข่าวไทยเนี่ยจะใช้ลักษณะคือ อาศัยแพลตฟอร์มเดียวคือช่อง 30 นะครับ ซึ่งในแพลตฟอร์มนั้นเนี่ยจะกำหนดด้วยระยะเวลา แต่คนยุคใหม่เนี่ยเขาเสพข่าวเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวแพลตฟอร์มตรงนั้นเนี่ยเราก็เอา Content ของสำนักข่าวไทยก็คือแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนหนึ่งเป็นคลิปหรือ footage ที่มีอยู่แล้วเอามา re-edit ใหม่ ให้เหมาะสมกับสอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายนะครับ อันที่ 2 คือมีอัลกอริทึมเพิ่มเติม มีเรื่องของ infrastructure เพิ่มเติมเพื่อดูย้อนหลังได้นะครับ อันที่ 3 คือสามารถที่จะ แยกออกมาเป็นเรื่องของเทคเป็นเรื่องของบทบรรณาธิการ เป็นเรื่องของภาพ แล้วก็เป็นเรื่องของลักษณะของในการที่จะเป็นเรื่องของคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็มี engage ของคนเข้ามา ซึ่งลักษณะแบบนี้ถ้าเรามีแพลตฟอร์มที่มันหลากหลาย มันจะทำให้สามารถให้เราเนี่ยเอาภาพลักษณ์ของสำนักข่าวไทยเนี่ยกระจายไปมากขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยสำนักข่าวต่างประเทศก็ถามมาเราว่าข่าวที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เขาจะเชื่อถือที่ไหนมากที่สุด MCOT ก็คือเป็นแหล่งที่จะต้องอ้างอิงได้ เพราะฉะนั้นการที่จะแปลสภาพเป็นภาษาอังกฤษบ้างภาษาจีนบ้างนี่คืออยู่ในแผนที่ทำ แล้วถ้าเกิดเรามีตัวของโปรแกรมที่จะสามารถแปลภาษาได้อีกหลายหลายภาษาเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถที่จะยกระดับนะคุณภาพของข่าวหรือสำนักข่าวไทยเนี่ยเป็นระดับสากลมากยิ่งขึ้นครับ
แล้วในส่วนของแพลตฟอร์มใหม่ๆที่บอกว่าจะเริ่มประชาชนจะเริ่มมาใช้ในช่วงไตรมาส 4คือ
แพลตฟอร์มที่จะเริ่มไตรมาส 4 คือตอนนี้เราเตรียมพร้อมในเรื่องของทีมงาน เตรียมพร้อมในเรื่องของเทคโนโลยีที่รองรับนะครับ เรื่องของระบบ iOS ระบบ Android พวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นภาวะไตรมาส 4 หมายถึงว่าเราต้องทำตลาดด้วย เราต้องมีเวลาในการที่จะไป PR แล้วก็ทดลองระบบก่อนที่จะเริ่มงานจริงนะครับงั้นไตรมาส 4 เนี่ยคิดว่าก็เหลือไม่กี่เดือนน่าจะดำเนินการได้ครับ
สุดท้ายอยากให้ผอ.ฝากค่ะเกี่ยวกับที่วันนี้ที่เราเปิดตัวดิจิทัลแพลตฟอร์มคือคุณจะเดินหน้าสู่ดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ
ที่ผ่านมานะครับอสมทมีศักยภาพค่อนข้างจะเยอะ แต่เนื่องจากว่าเป็นตัวหน่วยงานที่ค่อนข้างจะใหญ่นั้นการที่จะทำงานให้ขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันเนี่ยก็คงจะใช้เวลาพอสมควรนะครับผมใช้เวลาที่นี่ในการที่พัฒนาตัวแพลตฟอร์มกับ Content กับตัว business แบบนี้เนี่ยประมาณ2 ปีนะครับแล้วก็มีทั้งคนเก่าที่มีศักยภาพ มี passion มีแรงจูงใจที่จะทำ มีความสามารถกับทีมคนใหม่ซึ่งเป็นมาพร้อมกับเทคโนโลยีหรือความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆนะครับมาผนวกกันงั้น2 ปีกว่าที่ผ่านมาก็เลยมาเกิดในวันนี้ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเรามี partner พันธมิตร มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Line TV YDM แล้วก็อื่นๆที่จะมาเสริมนะครับ ผมคิดว่าในอนาคตหลังจากที่เราประกาศในการขับเคลื่อน journey ใหม่ๆของเราแล้วเนี่ยน่าจะมีพันธมิตรเรามาเพิ่มขึ้นนะครับ